Texas ประกาศเป็นเอกราชแยกออกมาจากอเมริกาแล้วใช่ไหมแล้วก็มีคนไปสาสมสมใจว่าโอ้ยเห็นไหมไอ้กันน้อยอย่างงู้นอย่างงี้โอ้ย <sighs> สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้ก็ถือว่าเป็น อี พี สาม ของปี ยี่สิบยี่สิบสี่ และจ่าก็เจอประเด็นที่ร้อนแรงเสียแล้วนะครับ และได้มีคนระดมคำถามคำถามนี้มาหาจ่าหลังไมค์เยอะมากครับ เกี่ยวกับรัฐ Texas เกิดอะไรขึ้น Texas เกิดอีหยังขึ้นครับจ่า วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันครับว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นใน Texas แล้วคนอเมริกาหรือว่าทหารในอเมริกาเนี่ยรู้เรื่องไหมเกี่ยวกับรัฐ Texas Do do you guys know what's going on in Texas? Like seriously, real talk. You know what's going on? Okay, what what's going on? Go ahead.
It is the
แล้วทหารที่เขาเข้าไปปฏิบัติภารกิจเข้าทหารจากหน่วยไหนกองทัพไหนทำไมทหารยังกระจายยังไม่รู้เรื่องเลย วันนี้เราไปทำความเข้าใจกับทหารอเมริกันจากใจและเรื่องที่แท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นตามมาครับผม
อย่าลืม
Subscribe
Subscribe ทั้งสองคน รักทั้งสองคน
เป็นการกำลังเปิด อันนี้ก็นี่ที่กำลังเป็นดูว่าเรือลำนี้ถูกสร้างมาหนึ่งค่ายนี้ยังหลงไหลความเป็นทหารเรือมากน้อยแค่ไหนต้องตามมาดูครับตอนนี้จ่าก็ถือว่าเมืองไทยได้รู้หมดแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในอเมริกาหรือรัฐเท็กซัส
เก้า
เพราะว่าได้มีคนถามหลังไมค์จ่ามากเหลือเกินว่าจ่าเท็กซัสประกาศเป็นเอกราชแยกออกมาจากอเมริกาแล้วใช่ไหมแล้วก็มีคนไปสาสมสมใจว่าโอ้ยเห็นไหมไอ้กันน้อยอย่างงู้นอย่างงี้โอ้ยคือใจเย็นๆครับใจเย็นๆทหารอเมริกาอย่างกับจ่านี่ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นและจ่าเชื่อว่าคนอเมริกันอีกหลายท่านเปอร์เซ็นต์เยอะเลยนะครับยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้จ่าจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่เราจะไปคุยกับทหารท่านอื่นเดี๋ยวจ่าจะพาไปสัมภาษณ์ไปดูที่ว่าถามแบบถามตรงๆไปเลยรู้เรื่องไหมจ่าอยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าระบบข้าราชการของอเมริกามีอยู่ สองระบบนะครับ ถ้าเราเข้าใจแบบง่ายๆ จะมีข้าราชการเจ้าหน้าที่หลวงนะครับ ที่บริหารประเทศ และ ห้าสิบ state หรือว่าเอาเข้าใจง่ายๆ ภาษาบ้านๆ ห้าสิบ จังหวัดแล้วกันอะอเมริกามี ห้าสิบ จังหวัด แล้วก็กลายเป็นอเมริกา แต่ว่าอเมริกาก็จะมีกระทรวงยุติธรรม กระทรวง Homeland Security กระทรวงกลาโหม คนกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยที่ทำงานเป็นกระทรวงนั่นน่ะ เขาเป็นข้าราชการหลวงเหมือนกับจ่านะครับ คราวนี้เนี่ยแต่ละจังหวัดแต่ละ state ของอเมริกา ห้าสิบ state แต่ละ state หรือให้เข้าใจง่ายก็แต่ละจังหวัดเขาก็มีระบบข้าราชการที่ทำงานให้กับจังหวัดหรือว่า state นั้นๆ คราวนี้เนี่ย ระบบเขาเราเอาเข้าเข้าใจในการเพื่อคลิปนี้ให้เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือข้าราชการ ภาครัฐแล้วกันนะครับ กับข้าราชการหลวงเหมือนกับจ่าของเราเนี่ยก็จะ รับผิดชอบทุกอย่างที่เป็นประเทศ ของเขามีความรับผิดชอบตรงในเนื้อที่แค่รัฐรัฐนั้นจะออกนอกรัฐไม่ได้อำนาจเขาอยู่ในเมืองนั้นเขาขึ้นอยู่กับเจ้าเมือง ของจ่าอำนาจขึ้นอยู่กับประธานาธิบดี ที่เขาจะสั่งคำ คำสั่งต่างๆ นานา ถ้าเราเข้าใจในระบบสองระบบนี้แล้วเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นใน Texas ทุกคนจะถึงบางอ้อ นะครับ มา ไปถามคนอเมริกันก่อนแล้วกันว่า ฮู้บ่รู้ไหม ว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ เพราะว่าที่ไทยรู้หมดแล้ว รู้หมดแล้ว รู้หมดแล้ว
All right, on the real talk, for real, there's a reason why I'm here. Uh, there's a bunch of people asking me what's going on in Texas. Does anybody know what's going on in Texas? You know anything what's going on in Texas?
I have no clue what's happening in Texas, no.
See, I don't even know. You, you know anything about what happened in Texas?
No, sir.
Oh, what was it? Oh, shit.
Nope.
Nope. We don't know anything, man. What's going on in Texas? I don't know. Okay, yeah. What you got? What, what do you think of that?
Um, I don't. As of now, I don't think Texas is uh, identifying themselves as an individual country. However, they are operating within the government bounds of uh,
Be,
of their means.
Being Texas.
They're being Texas, yes.
Okay. See?
Longhorns.
Longhorns. Okay. Cool. See, I, I learned something new today. Uh, all I know was um, there's a bunch of National Guard, because I guess my people were thinking that the National Guard rise up and gonna fight us. Like,
เราก็ได้ยินมุมมองกับคนอเมริกันทหารอเมริกันแล้วนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นกับรัฐเท็กซัสอย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปจากก็ทำพยายามทำให้ดีที่สุดในการแปล แล้วก็ถ้าแปลอะไรผิดไปก็ขอกราบอภัยนะครับ สรุปแล้วปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ Texas เป็น state ที่ใหญ่ใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆในอเมริกา แล้วเขาติดเม็กซิโก เขาเบื่อ เขาหน่ายนะครับ หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ เจ้าเมืองแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐ หรือว่าเจ้าหน้าที่จังหวัด เขาเบื่อแล้วก็เบื่อหน่ายกับเขาเบื่อหน่ายแล้วก็คือหน่ายเอื่อมละอากับปัญหาการลักลอบ คนเข้าเมือง แบบผิดกฎหมาย ต้องเข้าใจว่า มันไม่มีกำแพงปิดกั้นนะครับ มันมีแม่น้ำ คนจะข้ามไปข้ามมามันมันข้ามกันได้อยู่แล้ว เอาเอาเหมือนสระแก้วบ้านเราอะนะ คนถ้ามีคนทะลักเขมรเข้ามาเยอะๆเนี่ย แล้วก็มาแย่งงานแล้วก็มาทำปัญหาเอายาเสพตรงเสพติดเข้ามา พี่น้องที่อยู่สระแก้วจะรู้สึกอย่างไร ถ้าพี่น้องสระแก้วจะเหมือนท่านผู้ว่าสระแก้วอาจบอกเฮ้ย ท่านนายกเรามีปัญหาทะลักเข้ามาแล้วมาช่วยผมหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ว่าเมืองไทยมันจะมองเห็นภาพที่ว่า เป็นเจ้าหน้าที่หมดความรับผิดชอบหมดทุกที่แต่ของอเมริกามันไม่ใช่ อเมริกามีเจ้าหน้าที่ข้าราชการที่อยู่ในระดับ state ระดับระดับจังหวัดเขาก็จะรับผิดชอบตรงนั้นนะครับ รัฐอื่นอาจจะไม่เดือดร้อนแต่รัฐนี้เขาอาจจะเดือดร้อนคราวนี้เนี่ยเขาน้อยใจดูแล้วที่จ่าไปฟังดูไปอ่านข่าวมานะครับก็เขาก็รู้สึกน้อยใจแหละว่าเฮ้ย รัฐบาลชุดนี้เนี่ย ไม่ active ไม่มา ส่งความช่วยเหลือ แล้วจะเห็นได้ว่ามันจะมีช่วงช่วงหนึ่งนะครับแบบ ทางเจ้าเมืองเนี่ยเขาได้มีกองกำลัง National Guard นะครับเป็นทหารเป็นทหารเนี่ยแหละแต่ว่าขึ้นตรงกับเจ้าเมือง ไม่ได้ขึ้นตรงกับประธานาธิบดี เขาเลยมีอำนาจแต่ทหาร National Guard เหล่านี้เนี่ยเขาใช้ในเมื่อมียามวิกฤตนะครับอย่างเช่นตำรวจไม่สามารถทำภารกิจได้หรือเกิดไฟไหม้น้ำท่วมนะครับนักดับเพลิงอาจจะไม่พอเขาก็จะเอาทหารเหล่านี้เนี่ยดึงมาเพื่อมาช่วยภารกิจและวันนี้ ที่เขาดึงทหารมาเนี่ยไม่ใช่ว่าดึงมาเพื่อปฏิวัติมาต่อกรกับทหาร ราชการหลวงอย่างกับจ่ามาสู้รบกับจ่าไม่ใช่ครับ เขาดึงทหารเหล่านี้มาเพื่อมาปิดกั้น border เพราะเขาบอกว่าเมื่อรัฐบาลหลวงไม่ส่งคนมาช่วยไม่เอากระทรวงความยุติธรรม Department ดี โอ เจ ไม่เอา ดี โอ ดี กระทรวงกลาโหมไม่เอา Homeland Security มาช่วยฉันจะทำเองฉันจะปกป้องTexas ของฉันเองเพื่อไม่ให้ ผู้ที่ลักลอบเข้ามา ประเทศอเมริกาแบบผิดกฎหมายแค่นั้นแหละครับไม่ได้ดึงทหารมาเพื่อมาปฏิวัติแล้วก็มาประกาศเอกราชเพื่อจะแยกตัวออกจากอเมริกามันเป็นข่าวที่ จ่าเชื่อว่ามันมีกลุ่มบางกลุ่มในไทยนะครับที่เขาอยากให้เป็นแบบนั้นแต่ข่าวแบบนี้เรื่องแบบนี้มันเป็นมานานแล้วครับเพราะฉะนั้น ไม่มีความจริงนะครับกับการที่ว่าTexasประกาศเอกราชแล้วแยกตัวออกจากอเมริกาไม่มีความจริงครับไม่มีความจริงกับการที่Texasจะแยกออกจาก อเมริกาไปและจ่าเชื่อว่ามันมี ผล เสีย มากกว่าผลที่จะได้ถ้า Texas อยากจะแยกออกไปจริงๆ ถ้าเราอยากให้เป็นเหมือนที่หลายๆท่านคิดว่ามันกำลังเป็นอยู่คือประกาศเอกราชไปแล้วแล้วแยกออกจากอเมริกาไปแล้ว จ่าเชื่อว่าอเมริเอ่อ Texas จะมีจะมี ส่วนเสียได้มากกว่าส่วนได้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่โง่มากๆถ้า Texas จะทำแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นเลยมันไม่ได้เป็นข่าวแบบนั้นเลยแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ่อมันมีกลุ่มบางกลุ่มในประเทศไทยที่เขาไปตีความหมายว่า Texas จะถูกอยากหรือว่าอยากจะแยกออกจากอเมริกา มันมันไม่แยกหรอกครับเขาไม่แยกออกหรอกครับเขาอยู่อย่างนี้แหละเขาไม่ไปไหนหรอก แต่สุดท้ายมาอย่างไรก็แล้วแต่เราต้องคำนึงถึงบางสิ่งบางอย่างนะครับพฤศจิกายนนี้จะถึงการเลือกตั้ง เจ้าเมืองของ เมือง Texas ก็เป็นฝั่งฝั่ง Republican นะครับประธานาธิบดีตอนนี้ก็เป็นฝั่ง Democrat เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลึกๆถ้าเรามองภาพไปลึกๆลึกๆนะครับ มันก็ไม่ต่างจาก การเมืองไทยหรอกครับมันก็จะมีคนเห็นด้วยคนไม่เห็นด้วย อเมริกาก็เช่นกันก็จะมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย และสุดท้ายมาเนี่ย ตรงเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยจะดึงหรือเชื่อมต่อกลับไป กับการเมืองหรือเปล่าอันนี้จ่าก็ไม่ทราบ อันนี้ต้องให้ทุกท่านไปศึกษาเอง หวังว่าคลิปนี้จะทำให้หลายๆท่านหายสงสัยนะครับกับเหตุการณ์ Texas ว่าเกิดอะไรขึ้น ประกาศเอกราชจริงไหมแยกออกจากอเมริกาจริงไหมจ่าขอฟันธงไว้เลยครับฟันธงครับ ว่าไม่ใช่ความจริงครับ เขาแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่อำนาจของเจ้าเมืองมีก็คือดึงทหารของเขาเองที่เป็นกองกำลังมาตภูมิดูแลรักษาเมืองของเขารัฐของเขาเขาก็จะไปปิดกั้นชายแดนเพื่อไม่ให้ ผู้ ที่คิดหรือหวังว่าจะลักลอบเข้ามาอเมริกาแบบผิดกฎหมายแค่นั้นเองครับ วันนี้จ่าขอลาแล้วครับหวังว่าคลิปนี้จะเปิดเมฆเปิดโลกแล้วก็ทำให้หลายๆท่านเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้จ่าไปแล้วครับสวัสดีครับผม